ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะดูภาพบรรยากาศนะวันนี้วันที่เก้าคึกคักนะคะ สวัสดีค่ะทานให้อร่อยนะคะ นี่ค่ะโอ้วันนี้คุณแม่นะคะบ้านสันติสุขมาทำอะไรเนาะวันนี้ขนอะไรมานี่สูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเด็ด
ค่ะทำขนม
โอ้ทำขนมขนมเทียนใช่ไหมคะ
จ้า
นี่แหละขนมเทียนวันที่เราไปที่วัดสันติสุขอร่อยมาก
อย่ามาหาแต่ย่องกินไรเอฟซีลุงน่ะ
โอ้โห อร่อยมาก
หาย่องกินอยู่บ้านสันติสุขก็มากย่องละบาดนี้
โอ้โห นี่นะเอฟ ซี นี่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 
บ้านสันติสุขยังไปมากย่องกันมาแล้วจี
นี่ โอ้โห เราเราเราเห็นเราเราน้ำลายไหลเลย เอฟ ซี นะ นี่นะเพิ่นก็เตรียมงานเนาะนะคะ
เพื่อนี่ปากดีดีเด้
นะ จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูโรงทานอีกโรงทานหนึ่งนะที่ เอ่อทำตั้งแต่เช้าเนาะนะคะพวกเราก็เพิ่งไปลุยดอกดาวเรืองมาเอ่อนี่ค่ะนี่ทีมงานเราเพิ่งได้มีโอกาสได้เอ่อนั่งพักนะแต่ไม่ได้พักนะทุกคนเด็ดกะเพราต่อนะทุกคนดูเพิ่งไปขนดอกดาวเรืองขึ้นไปก้อนเมฆด้านบนองค์พ่อปู่เสร็จเมื่อกี้เองนะคะก็เอสเอ็นก็ว่าจะมาพักทานข้าวเนาะก็เลยมาอัปเดตนะคะภาพบรรยากาศเห็นความน่ารักนะคะของชาวบ้านบ้านห้วยน้ำเที่ยงได้รับเสื้อหรือยังคะ
ยังค่ะ
เสื้อไม่เสื้อของป้าแตนนะคะ
เออ เจ็ดตัว
เพิ่นเพิ่นมีเสื้อให้บ้านห้วยน้ำเที่ยงเด้
เออ
เพราะมันให้เจ็ดตัวค่ะ
อ๋อจ้ะใช่ใช่มีมีนะคะจ้ะจ้ะ อืมอ่ะโอเค
คนที่มาเมื่อวานนี้
อ๋อค่ะ
วันนี้วันนี้ป้าแตนว่าจะให้อยู่
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราอัปเดตกันต่อนะ เอฟ ซี ตรงนี้ก็เป็นเวทีนะคะเขาเรียกว่าโต๊ะจีนว้าวโต๊ะจีนมาตั้งแล้วแต่ยังไม่ได้เรียงนะขนมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะนี่ก็คือเวทีเวทีรำวงย้อนยุคนะคะรำวงย้อนยุคนะคะ เอฟ ซี กำลังตั้งเวทีอยู่นะคะตอนนี้นี่ก็คือสนามที่เราจะทำการเอ่อจัดโต๊ะจีนนะคะโต๊ะจีนจนไปถึงนู่นเลยพี่น้องเอ่อไม่ใช่ต้นเอ่อใกล้ๆต้นคอสมอสเลยนะคะนู่นนี่ค่ะเพิ่นก็นำโต๊ะรำอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ห้องน้ำนี่นี่คนอยู่เบื้องหลังฮะคนอยู่เบื้องหลังฮะดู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 ตูดนะพี่น้องดูเนาะเขาเราเห็นแต่ตูดเขาไม่เห็นหน้าเขานี่ <laughs> พวกเราก็เพิ่งไปขนดอกดาวเรืองขึ้นก้อนเมฆเมื่อกี้เองยาฮันนี่โอ้โห เขาเรียกว่าใช้พลังเยอะมากเลยนะยาฮันนี่ก็อยู่กับความสะอาดห้องน้ำเนี่ยนี่ค่ะต้องยกให้ยายฮันนี่เลยนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูนะตอนนี้ใช้น้ำได้แล้วใช่ไหมคะ ใช้น้ำได้แล้วนะคะนี่ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดูให้ดู เดี๋ยวอัปเดตอัปเดตนี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเพิ่นก็ทำความสะอาดเนาะนะคะอ่ะนี่นะคะ นี่นะ เอฟ ซี เวทีก็กำลังตั้งอยู่เนาะอ่ะนี่ค่ะโต๊ะจีนมาตั้งแล้วนะคะโต๊ะจีน เย็นนี้นะคะรถทัวร์นะก็จะเข้านะคะก็จะเข้ามาไม่รู้ว่าจะมาถึงประมาณกี่โมงนะคะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ นะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะรู้สึกว่าจะมี เอฟ ซี เดินทางมาเยอะมากๆเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ใครเอ่ย
แอนค่ะแม่
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพื้นที่นะครับซื้อนะ
เอ็นเนาะโอ้ยมาก่อนหน่อยเอ็นลูก
นี่ค่ะเจอคุณแม่นะคะมาถึงแล้วนะคะนี่
ครับไม่ได้ซื้อไม่ได้หาหรอกครับท่านหยิบไปนะครับไปจุดแล้วบูชานะครับจะมีบูชา
ไปไปลุง
ผอมไม่ต้องเยอะแน่
คาถาบูชาองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
ลุงลุงอยู่พูนลุงอยู่พูน ลุงกับป้าอยู่พูน
นะครับ
ทำไมเขาทำยังไงถึงได้ผอมเหมือนเอ็นได้
นะ
ก็
อ่ะ
เดี๋ยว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 ผอมที่ไหนแม่ดูหุ่นเท่ากันเลย
อยากให้ทุกท่านได้มากราบไหว้นะครับสิ่งที่เรา
เฮ้ยเฮ้ย
ศรัทธาเรายึดเหนี่ยวไว้ในจิตใจเรานะครับองค์
ป้าป้าป้า
สวัสดีจ้าแม่
ปู่
ป้าเดี๋ยว
ดาสวัสดี
ปาริจิต
เดี๋ยวพา
ค่ะ
นาคราช
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ที่พอนี้ไปนะครับจะนาคราช
พาคุณแม่ไปไปหาลุงกับป้าก่อน
นะครับสีเหลืองทองอลามสีชมพูนะครับ
นี่ฮะดูแล้วมาถึงก็อบอุ่นอุ่น
โอ้ย
ใบไม้ไม่หล่นนะครับใบหน้าท่าน
อายุเจ็ดสิบแล้วนะ
โอ้ยเจ็ดสิบยังสวยเลยแม่ดาห้า
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
สิบ
ยังไม่ทิ้งนะ
ให้อะไร
เดี๋ยว
ครับยัง
แม่ดาอีกอย่าง
ทางนี้ทางนี้
ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอนะครับถ้าหน้าเราดูที่นะครับ
หนึ่ง จะให้ สักสิบกิโลแม่ดา
โอ้
จะเป็น
แม่ดาก็สวยฉัน้ก็สวย
ได ค่ะได้ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ สิบกิโลก็นี่พอดีเลยนะ
ค่ะ
อ่ามีลูกติดแดงๆมาฝากเธอ
แบ่งแบ่งกัน
โอ้ยอะไรอะไรลูก
ลูกสติป
อ๋อลิปสติกอ๋อ
ใครๆก็ติดใจแท่งหนึ่งมีหกสี
อ๋อขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณมากน่ารักมาก
อ่า
นู่นป้ากำลังกินข้าวพอดีเลย นี่ค่ะดูนะดูจูงมือมันเลยพี่น้องดู ดูนะ
พี่น้องแม่ลูกเป็นกันไม่ได้
มากี่ปีก็ปีก็ยัง
เพราะฉันเจ็ดสิบออก
มากี่ปีกี่ปีก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ
ออกแอนไม่ได้ต้องไปแต่งงานอายุเท่าไหร่ ขอบคุณค่ะ
ทำทำทำไงจะพอเหมือนแม่
โอ้ยนี่
แม่ลูกแม่ลูก
นี่เชฟใหญ่แค่นี้เชฟใหญ่แค่นี้
ไอ้เชฟใหญ่ใช่ไหม ลุง
แบ่งแบ่งมาทางนี้นะ
สวัสดีค่ะ
ลุงใครมาใครมา ใครมาใครมา
สวัสดีลุงพลใครมามารับมาเกาะหน่อย ขอเกาะเมียหน่อย
วินาทีเจอกันนะโอ้โห อบอุ่นมากอบอุ่นมาก นะ
สวัสดีค่ะ
เอาเอาแม่กอดลุงเลยกอดลุงเลย
จุบหอนมือนะ
เอ้ย
ลูกชายนะ
ลูกชายลูกชายลูกชาย
ชายคนเล็กนะอายุเท่าฉันน่ะลูกชายคนเล็กนะฮะโอเคค่ะ
ลูกชายลูกชายแม่แม่ดูทรงผมก่อนดูทรงผมก่อน
หล่ออย่างเนี้ยหล่ออย่าไปไว้ผมยาวอย่างนี้หล่อดิ ไว้ผมยาวไม่หล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อห้องน้ำต่อ
เดี๋ยวก่อน
ค่ะค่ะรับประทานอาหารนะคะแม่ค่ะ นี่แหละก็พาแม่มาเนาะเพราะว่ายังมี เอฟ ซี อีกหลายคนเลยนะที่เราจะต้องไปดู
รู้เต้า รู้เต้า
ค่ะ
เคยคิวเนี่ย อาถาว
สวัสดีครับ
อาลุงพล
<laughs> เอาไปเลยค่ะป้าทานข้าวค่ะป้าเชิญด้านในเลย
佢知道個地方嘅人係啦，แก่แล้วอย่าลืมแปดสิบ
<laughs>
ก็ยุเสเนี่ยหลามมาหลามอ๋อ
นะ
ไปไปเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเข้ามาเลย
สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะป้าเชิญด้านในเลยค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
ลุงพลมาดี ผมบอกแล้วไง
ว่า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 
ผมผมลุงพลน่ะ
เออเออ
ทำให้ผมไม่มีปัญญาซื้อที่ที่นี่
โอ้ย
แกทำที่แถวนี้แพงหมด
โอ้ย ว่าแต่ลุงเลยหนูก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย
ใช่ไหม
เพราะว่าหนูก็ซื้อไว้หนึ่งที่
อืม
ลุงลุงลุงมาฟังป๋าก่อนป๋ากำลังจะพูดกับลุงอยู่มานี่ลุงมานี่เร็วๆ
เพราะอย่างที่ผมบ่นน่ะบ่นกับลุงเที่ยวที่แล้วอ่ะ ว่าบุงกับลุงอ่ะนะทำผมไม่มีปัญญาซื้อที่แถวนี้ ลุงทำที่แพงหมดเลย
ใช่
มีที่จำนำถูกๆไหม
ก็ตอนนี้ถูกสุดก็ประมาณสามแสน
นั่นแหละบอกแล้วลุงพลนะทำให้ผมใครไม่มีปัญญาซื้อที่กันแล้ว เอาความเจริญมาแล้วที่แพงเลย
เออ ป๋าพูดถูกป๋าพูดถูกค่ะพูดถูกมากเลยเนี่ยนะคะทานข้าวหรือยังคะทานข้าวหรือยังคะคุณแม่
ตอนนี้แพงที่จะ
ค่ะนะคะ
แต่ว่าเราตั้งราคาไปสามแสนห้า
ค่ะ อันนี้ป้าดาเชื่อไหมนี่ขนมเทียนบ้านสันติสุขที่เราไปวัดทอดทอดกฐินวันนั้น
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราไปถึงเรามีความประทับใจมากเขาทำสูตรยังไงไม่รู้อร่อยมาก
ค่ะ
อร่อยแบบจนแบบเราเนี่ยห่อต้องห่อเลย
ได้หอบหิ้วมากินที่บ้าน
ถูกค่ะแล้วเราก็แบ่งปันทุกคนได้ทานด้วยนะคะ
แล้วแล้ววันนี้เขามาทำโรงทานเหรอคะ
วันนี้เขามาทำ
มามาทำไม่ใส่บาทแม่มาทำไม่ใส่บาท
ใส่บาตร พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าใส่บาตรุ
อ๋อสาธุสาธ มาทำใส่บาตร
ค่ะนะคะ นี่ดูสูตรเพลินดูสูตรครับผม จ้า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 อ่ะอ่ะตั้งโต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บจะโต๊ะไว้ทานข้าวนะ เอฟ ซี เดี๋ยวต้องเอาผ้ามาเช็ดก่อน
สร้างเด้อเด้อดุงเด้อก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ขอให้เดินได้และขอให้เป็นตรง นะครับนี่ผมผม ติดพอเป็นสังเกตให้ฟังนะครับผู้ สวด
ถามเจ้าเดี๋ยวสิมาถาม
นะครับถ้าเดินเดินให้เวียนขวานะครับไม่เดินเวียนซ้ายมันไม่เป็นสิริมงคลนะครับ เวียนขวานะครับ ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ฟังบทเพลงกันก่อนนะบทเพลงเกี่ยวกับองค์ปู่พญานาคนะครับ เราจะไม่เปิดเพลงอื่นเพราะมันมีลิขสิทธิ์ นะครับเปิดเพลงปู่แล้วก็จะถ่ายทำ ยูทูบ กันด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนจะได้คนทางบ้านจะได้ชมกัน นะครับขอบคุณครับภาชนะเครื่องเขียนนะครับภายในงานมีการทั้งในเรียกใช้นะครับราคาเป็นกันเองพูดถูกใจไม่เอาตังค์นะบริการฟรี นะ ครับมาจาก
อ๋อจะเอาเข้าบ่เอารถเก่งอันนั้นออก
มาแล้วจากกกอก ขนอะไรมาเยอะเต็มคัน ตอนนี้กกอกเดินทางมาถึงแล้วนะคะสี่กอเนาะเพราะว่า เอ่อจะมีโรงทานด้วยนะคะค่ะ
จอด จอดรถข้างหน้าก็ได้ครับตรงนู้นไม่รู้ไปไหนรถ ต้องไปดูได้
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ลูกชายแม่ไปตามรถแล้ว นี่ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะนะทีมงานเราก็มาทานข้าวเนาะเพิ่งเตรียมงานกันเสร็จนะคะ ขอบคุณดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะค่ะยินดีต้อนรับนะคะค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ก็มาจากกกอกค่ะนะกกอกนะนี่นะคะสวัสดีค่ะป้าแตงโมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนาอาชิไปไหนวันนี้วันนี้ทีมงานสวัสดีจ้าน้องอาชิไปไหน
ดีครับคนลูก ดีครับป้าแอนก่อน
ชิครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะย่าอาชินะฮะโอ้ไม่ใช่ น้องอาชิ <laughs> เขินครูเอสเอ็นสำหรับคลิปนี้สวัสดี